สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านนะครับ นี้มีเวลาว่างมา สำรวจหมายนิดหน่อยครับ มันมีแต่ไซส์ปลาเล็กครับที่เข้ามา ปลาใหญ่ยังไม่เห็นเลย มีแต่ไซส์สามนิ้วสี่นิ้ว ถ้าไม่เจอปลาใหญ่ก็ต้องยิงปลาน้อยนะครับ ไม่รู้กล้องเห็น โดนแล้วครับ แต้มแรก นี่ครับ ใส่ปลา ลองยิงก่อน ประเดิม ประเดิมก่อนจะได้มันหมัน มันมีแต่ตัวไซส์ขนาดนี้งั้นเลยครับ ไซส์ปลาทอด สี่นิ้วสามนิ้ว ลอยทีสองตัวสามตัว เดี๋ยวเราลุ้นตัวต่อไปนะครับ กลับถึงบ้านเรียบร้อยครับ ได้ปลาแมวมาสี่ตัว ป <laughs> ลาแมว ใส่กำลังทอดกรอบ ไป ไปสายแล้วไปนี่ใบสองใบสามแล้วอะ